ทำบันเดงแถวตรงนี้นะครับฮะรณนาถรองเท้าเลยนะครับลอรองเท้าเลยนะครับบ no ันเดงลองเท้าเลยนะครับลอรองเท้าเลยนะครับ

ไม่ขยายนะครับเดี๋ยวยจะจะขยายถ้ามีแรงออกมาวะครับจะดีเดียนะครับไม่ดีนะครับเจ้าเมืองครับ าานี่เป็นการทำเทียนของประเทศอินเดียเหรอครับทำเทียนเทียนไปไหว้พระเทียนมาต้ม Thank <laughs> you. ờ nó là sai điều như này này ตัวเขไม่เคยเห็ครับนี้สองร้อยบนเกังใช่ม่ครับยับการม่เครับ่ครับบารบกรังรถแดงเลยครับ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 แป๊บนึงแป๊บนึงับ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn พิสูจน์ไม่ได้ดอกนั้นกับบุคคนะะอย่างอาจารย์สม,มูลการเขาวัการจงีีเะพอะผมเป็นหัวหน้าคุณนำมาก็ขอแสดงความนินดีและอนุโมทนาในกุศลกถานทุกท่านตลอดถึงญาติโยมทุกคนที่ได้ตั้งใจมาถึงสถานที่นี้แต่ การที่มาจัดวันเกิดปีนี้ก็ไม่คิดว่าจะมาจัดให้ใหญ่โตให้เป็นพิธีมากมายอย่างที่บ้านเราเพราะว่ามันตา่างปิะแต่มาด้วยบุญ กอถือเคารพทุกท่านที่ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้การเจรินก้าวหน้าืนความสะดวกสบายในที่ต่างๆได้ก็เพราะเกี่ยวกับบุญเหนั้นเรื่องบุญแลวพ่อก็เคยนำมาสอนเคยมาอธิบายเรื่องคน เพื่อในบุญด้วยสตทปัญิาใจกนะ็เคยเป็นคนที่เห็นสิ่งมหัศจรรย์ของบุญเห็นผลของบุญอย่างที่ทำแล้วเห็นอดีตสมในยมพันตาย,ยางนีบุญแสดงให้เราเห็นชัดเจนแล้วเห็นแบบว่าได้ผลโดยที่ไม่ต้องรอ,งอนพครนี่ก็เลยเห็นสิ่งที่ไหนไปที่ไหน มันเป็นผลบุญที่ให้ผลให้ความสะดวกไปทุกแห่งคณะทัวร์เขาก็แม้เคยจัดใหญ่ถึงขนาดนี้เขาบอกเขาจัดมาเป็นสิบสิบตัวปีแต่ปีนี้มันใหญ่โดยที่ว่าไม่ได้เรียกร้องไม่ได้ส่งข่าวมันมาด้วยบุญผู้ที่มาก็ตั้งใจมาโดยที่ว่าไม่ได้นัดกัน,นที่เมืองไทยรวมแล้วทั้งเจ้าหน้าที่ก็สองร้อยกว่าและใช้เครื่องบินสี่ลำ อินเดียนสองลูกแอร์หนึ่งการบินไทยหนึ่งวันนี้ก็กลับไปเครื่อหนึ่ง 1, ลูกแอร์เพราะว่ามาคนละวันดังนั้นสิ่งที่ปรากฏในบุญสิ่งที่เกิดจากบุญที่มาจากพวกเราทุกคนที่มีสัทธาปฏิบัติส่วนผลนั้นเราไม่ได้บังคับไม่ได้เรียกร้องมันเป็นไปตามความดีที่เราทำ ถูก,ก็้องอย่างประเทศอินเดียก็มีความเกี่ยวข้องมากแต่ว่าไม่บรรยายไปเรื่องมากมายเพราะว่ามันยาวยืดไปจงได้จ้องมาอินเดียหลายขัง้งติดต่อกันทั้งนี้เป็นขั้งที่ห้าของการมาประเทศอินเดียแล้วก็มาตั้งแต่นูน่นรุ่นแรกจนสมัยอินเดียยังไม่ได้มีอะไรพัฒนานมาตังปีสองห้า รุ่นแรกนับมาถึงเดือนนี้ก็25ปีก็มาอยู่แบบผู้ดงเห็นนั้นใครรู้ประวัติก็อนุโมทนายกตัวอย่างาให้อาจารย์ทองสุขของพวกเราท่านอยู่พะเยาท่านพูดกับปากเลยคนที่ไปอินเดียม,มากมายนี่ไม่ได้คุ้มค่าเหมือนอาจารย์ประสิทธิ์อ,อานบอกงี้รอะอาจารย์ประสิทธิ์ประชู้ดงตั้งสองเดือนกว่าไปส่วนตัว ก็ถูกจ้องตามท่านพูดจริงๆคือมาเป็นส่วนตัวเท่านั้นแหละแต่มาจริงๆก็เสด็จมาด้วยแต่เวลาโคบหมดแล้ก็กลับหมดเหลือหลวงพ่ออยู่งคนเดียวแล้วก็อยู่กับพระนักศึกษาที่พะนาศีที่หอเแฉกภูกตะนั่นแหละแล้วก็เป็นบุญ่วนหนึ่งที่หลวงพ่อได้ความสะดวกคือว่าหลวงพ่อให้ทุนพระนนักศึกษาจึงเป็นญาติมหาธรมเนียม ก็เรียนจบไปอยู่เมืองไทยไปทํางานมหานัปปทยาลณทุกวันเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนสายบุญแล้วก็พระนักศึกษาจาํงมีน30สลูก,ลกที่อยู่ในหอเสนก็อยู่ด้วยกันคุ้นเคยกันปฏิบัติกันตลอดช่วงอยู่จนท่านจบกันหมดกันเนี่ยท่านจบการศึกษาไปทํางานเป็นตัวอย่างท่านเจ้าคุณสแสวงหรือตำแหน่งท่านมาเจ้าคุณ ที่ได้มาเยี่ยวคุณปริยัติมงคลที่วัดบวรที่เป็นเลขาสมเด็จพระสังฆราชทวันก็มาณรุ่นนั้นก็มาเจอท่านกำลังเรียนอยู่ท่้นก็ไปทําง,งานแล้วมหาเหรียญก็ไปเป็นเย้าคุณอยู่อเมรกาที่เอลเอไนรุ่นเก่านะแะก็ได้มาอยู่ปฏิบัติมหาเหรียญเป็นลูกเศตษุปถัมภ์เวลาไปภาวนาที่โุศลลา ที่บาลานสีที่สาวัตถีหลายๆแห่งมหาเหลียนก็ติดตามไปดูแลให้ความสะดวกอันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปฏิบัติอยู่ในประเทศอินเดียคือมันได้ปฏิบัติแบบไม่มีภาระภายนอกไม่มีกิจนิมนต์ที่อยู่ประเทศอินเดียนี่ก็นึกถึงที่รู้ก่อนจิตใจก็สงบก็นึกถึงว่าวันทั้งวัน,วนคืนทั้งคืนนี่เป็นเวลาปฏิบัติทําได้เต็ม ิเป็ิบ,บาทิเขาไม่ได้เดินไปตาวหมู่บ้านเปปวิบาทที่โรงทานที่วัดทําให้แล้วก็จัดถวายส่่บาทนะค็ได้เวลาก็มาฉันนัออน่งภาวนาแต่เช้านู่นไปถึงเก้าโมงสิบโมงได้เวลาออกมาฉัน<ม>ฉันแล้วก็<ม>พักผ่อนแล้วก็ทำกิจส่วนตัวอย่างนี้ก็ถือว่าได้ปฏิบัติแบบสะดวกกันที่ที่อยู่ทางนั้นน่ะ ก็เป็นฤดูหนาวจัดแต่ก็ได้คู่กับความหนาวของประเทศอินเดียเพราะว่าสมัย20กว่าปีอากาศมันยังไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้เราได้รู้จักภูมิต้านทานของร่างกายด้วยมันก็อยู่รอดก็อมาจริงๆนี่มานเป็นกันสามลูกทั้งใจจะมาอยู่ยาวเนขะ้ะมากับจันาร์คำาัจจัน์คำที่อยู่ภูวะธรรมราทวนเนี่ย พระหลวงตาโน,นยพ่โยูคสิงห์เนี่ยคือที่มีการที่ในการเนี่ยแต่สององค์ทั้งแพ้ไปท่านแพ้ท่านาก็กลับพร้อมทัวก็เหลือหลวงพ่อชู้ได้ตัวองเดียวก็เลยอยู่องเดียวสู้นั้นมันมีกรรมเกี่ยวข้องกับอินเดียมันจึงไม่แพ้กันที่นี้แต่โดสภาพ <c oughs> ทั้งอากาศทั้งอาหารก็ดุนแรงนะอิเนเดียเนี่ยอย่างพระนักศึกษานี่ ที่มาช่วแต่ละองค์เขาก็ลำบากเหมือนกันม <c oughs> าเจ็บไข้อะไรป่วยนี่เป็นประจำเป็นบัดเป็นไข้อะไรนิดหน,น,น่อยๆนี่แล้วองค์หนึ่งก็มาณะนาภาพไปแล้วอาจารย์ทวยเทพที่อยู่ตะกวนนครที่มาณะไปเมื่อปีกอ่อนเขาก็มาเรียนที่นี่เป็นลูกศิษย์องค์หนึ่งเขาก็ดูแลปัญหาวันก่อนนั่นวันที่ประมาณ2ี่ 26, ยี่สิบหกก็ไปเยี่ยมหอเสนผ่นักศึกษาที่รุ่นหลังอยู่เขาก็ดีใจมากเพราะตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็นหกสิบลูนะ 30, กแล้วเมื่อครัสามสิบก็เล่าเรื่องประวัติให้ท่านฟังท่านก็ดีใจว่าเราามาเยี่ยมอยู่ยี่สิบห้าปีก็ยังกลับมาเยี่ยมมาดูสถานที่ก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้ทุนมาสร้างหอใหม่ขึ้นหลังหนึ่ง จะกรสร้างจะลาถวิลมนขึ้นอีกหลังนึ่งพ่อก็ร่วทมทำบุญด้วยวส่วนตัวสองหนบ่กาทที่วันนั้นก็ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศอินเดียอย่างนี้แล้วพอวันเกิดก็เลยปีนี้มาหลายครั้งแล้วปีนี้ก็จะมาให้มันตรงวันเกิดที่นี่คือว่าไม่คิดทำพิธีอะไรหรอกคิดว่าถึงวันเกิดก็รึกถึงว่าวันนี เราเกิดมาสู่โรกมนุษย์เราเกิดจากพ่อแม่เกิดอจอถือวันนี้แล้วน,นึกถึงคุณความดีที่เราได้ทำทุกอย่างแล้วก็ส่วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาพระพุทธบริษัทหนิวหมู่เพื่อนคณะพระสงฆ์ตลอดทั้งญาติโยมก็ามาจากนั้นเกิดนั่นแหละเกิดขึ้นมาก็ได้เจริญก้าวหน้าอยู่เมืองไทยเรา ต่ได้บวชได้ปฏิบัติเป่นได้มาเที่ยวถึงเคฐานที่นี่ต้นมันก็อยู่ที่เมืองไทยเรานู่นแหละแต่ที่นี่ก็เป็นที่ที่เรามาบำเพ็ญมาภาวนามาปฏิบัติมาต่อสู้กับขินฐานของพระพุะทธเจ้ามาต่อดีหลายๆองค์ที่ท่านมาก็ท่านก็มีการที่จะต้องได้ความรู้ได้ประสบการณ์ได้ ทุกอย่างนะั่แหละถ้ามาในที่นี่อย่างที่มาทุกครั้งแล้วเราก็จกัดการนําเที่ยวแบบมีพระธรรมวิทยากรติดไปทุกคันทุกคันบรรยายไปตลอดเส้นทางด้วยอันนั้นก็จัดเป็นการช่วยเหลือพวกผู้มาท่องเที่ยวแต่ละคณะแต่ละทัวรนะ์เนี่ยมีไอ้อย่างนั้นเรา ดูไปด้วยตาเราหรือว่าเราภาวนาไปอย่างเดียวมันไม่รู้เรื่องราวมันไม่เข้าใจเรื่องสถานที่ให้เขาจัดให้แต่เราก็ภาวนาไปด้วยท,ทุกทคนก็ถือเป็นการปฏิบัตินั่นแหละันดีบางคนก็พูดกันว่าอู้อินเดียนี่ดีอย่างหนึ่งขี่รถในเมืองไทยเรานี่เหนื่อยแบบหนึ่งแล้วก็ง่วงนอนหลับไปตามรถแต่อินเดียเนี่ยมันง่วงนอนไม่ได้หลับไม่ได้ รถมันแข็งถนนมันหดเรียบมันเป็นขุมเวลามันวิ่งมันก็เลยได้่อสู้กับถนนกับรถนะแต่วันก็ดีอ่ะทีนี้มันเหนื่อยอยู่แต่ว่ามันแข็งแรงแต่ละคนก็นั่งด้วยกันไปด้วยการหนึ่งนั้นนะบางคนก็แพ้อยู่บ้างแต่ใจไม่แพ้ทีนี้แต่ร่างกายมันแพ้ไม่เป็นไร ลองเอาหลักใจไว้มาประเทศอินเดียเพาทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันเป็นการฝึกสอนมันเป็นสิ่งที่ให้เราเห็นเป็นธรรมประจับตานั่นแหละให้ยอยู่บ้านเรานี่เราได้ยินแต่ประวัติมีแต่ตำราแต่มาถึงที่นี่มันเห็นที่จริงๆที่นี่มันเห็นสภาพทุกสิ่งทุกอย่างเห็นความหนาแน่นเห็นความ สำหรับเห็นทุกขิงทุกอย่างที่มันแตกต่างจากบ้านเราเห็นในการที่เราดูให้เป็นธรรมะในพื้นที่ทั่วไปเนี่ยมันจะสมบูรณ์กับบ้านเราเห็นคนแขกบ้างเห็นอะไรบ้างเรากำหนดน้อมน,นึกเข้ามาหาตัวหาขีดเรานเนี่ยเราก็จะได้รู้โอ้เขาก็ทธเจ้าท่านมาเกิอดอย่างนี้นะยงอินเดียพวกพะวงมาเกิดที่นี่เพราะอย่างนี้แหละ เอาไปเกิดที่อื่นมันก็ไม่หมดโสมละ่ะเพราะว่ามันไม่ครบเหมือนที่นี่ที่นี่มันมีครบหมดหลักประเทศนี้พระพุทธเจ้าท่านก็นสร้างการมีมาแล้วก็มียานรู้เรื่องโลกก่อนที่จะมามประสูตรมาปฏิบัติมาตัราาาสรูมาเผยแพร่ศาสนาให้มีในโลกก็ไอจากที่ประเทศอินเดียเราเนี่ย นั้นคนที่มาทุกคนก็มีบุญมีบุญมากเลยพ่อ,อยังว่วไอคณะของหพ่อันใหญ่บางคนไม่เคยมาถึงมากบางทีพระนี่ก็บวชใหม่ๆอยู่เพิ่งบวชยังไม่ได้เข้าบรรษาเพิ่งเดินกว่างมามีตามกฎมหาเทรสมาคมเขาไม่ให้ต้องให้ห้ารรษาก่อนต้องทำเรื่องขอหนังสือเดินทางแล้วให้หลวงพ่อเชิน ถึงจะได้มีหลายองค์ก็ถือว่าโอ้รู้ตัวว่ามีบุญมากทำไมนี่เพราะตอนหลวงพ่อมานะไม่ใช่ได้มาที่ว่าหนุ่มน้อยพรรษายี่แล้วอายุกปสี่สไปแล้วนะที่มาก็ถือว่ามาไม่ใช่ว่าให้มาเป็นตอนบวดใหม่ว่างนี้แตี้นี่เพิ่งบวชได้มาประเทศอินเดียได้ ใช้มาไหวสถานที่ของพรุทธเาได้ก็รู้ตัวว่ามีบุญมีบุญมากแล้วความสะดวกในเรื่องมาก็ได้ความสะดวกเพราะว่ามีการจัดทัวจัดการดูแลพนักทัวเขาก็ศรัทธาแรงกล้าม,มากเขาดูแลอย่างเต็มที่คือจัดทําบุญมาตลอดคือจัดให้การสันการเป็นอยู่อะไรนี่เหมือนอยู่บ้านเรา ในช้าในเขาก็ยังมีข้อเดียวให้พระได้ฉันลองดูคือไม่มีมาหลายวันแล้วเขาก็พยายามที่จะมาคนสะดวกน,น,นั่นเป็นบุญที่ผู้มาไหว้พระมาทำบุญในประเทศอินเดียเป็นบุญให้เห็นประจากา์ตาจริงๆแต่หลวงพ่อทุดองอยู่นานก็ได้กําลังได้ความรู้ได้สติปัญญาจากประเทศอินเดียมากมายอย่บายต่งางๆก็เกิดขึ้น ในตอนที่ช่วงอยู่ปฏิบัติแต่ก็เป็นเวลาโอกาสที่สะดวกแล้วก็เรื่องบ้างเต็มที่ไม่มีกิจอะไรเกี่ยวข้องทักอย่างเรืภาวน,นาอย่างเดียวตั้งแต่วันมาถึงวันกลับนั่นแหละก็าเป็นคำพ่าด,ด้วยไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเวลานั่งเพื่อนกลับก็ไม่มีใครเป็นเพื่อนก็ต้องอาศัยบุญเอา ยังเมื่อก่อน,นยังเคยอธิษฐานปิดปากแขกเลยต้องให้ลูกติดฟังก็หลวงพ่อเกิดมาสมัยนั้นไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเป็นคนโบราณอยู่เวลาไปในต่างประเทศเนี่ยโอ้เข้าใช้ภาษาอังกฤษกันทั่วเลยเนี่ยว่าเอเราพูดไม่ได้เราจะทํำยังไงเราก็ไม่มีใครแทนด้วยเราบอกอธิษฐานปิดปากแขกดีกว่าไม่ต้องให้มันพูดโอ้แขกมันขี้พูดมันพูดเก่ง ปากมันดินยุบยับยุบยับยุบยับมันจะพูดไปสนามบินตอนที่ตรวจด่านสุดท้ายเนี่ยมันค้นของหมดเทย่ามออกหมดเลยจับย่ามเทกองถ่ายโตแล้วก็ขี้ดูไอ้นั่นนี่โอ้ยมันยบพูดเลยนะแขกไม่มีใครเอาพูดแทนแล้วต้องเงียบ <c oughs> มันรอดไปได้แขกก็เลยพูดไม่ได้เนี่ยก็เลยเก็บเก็บของส่ย,ย่ามมันก็ยกมาให้ แล้วก็ผ่านกันที่นี่ผ่านที่ลําบากเหนั้นการที่เราขากลับน่ะลบากเรื่องต้องช่วยตัวเองต้องพึ่งตัวเองต้องมาใช้บุญบาร,รมีอธิษพานาะบาร,รมีช่วยคือบาร,รมีทั้งหลายเนี่ยก็ติดตามเราทุกคนนั่นแหละไม่ใช่ว่าไม่มีพระทุกองญาติโยมทุกคน,ก,คนก็จ้างบาร,รมีอย่างที่เราปฏิบัติเนี่ย จะมีมากมีน้อยก็มีทุกคนแต่เวลาจะใช้แล้วไปใช้ทุกครั้งที่จำเป็นอย่างเงี้ยก็ได <c oughs> <ๆ>้ใช้อยู่อย่างประเทศอินเดียนี่เหมือนกันนก็เป็นเรื่องบุญเรื่องบารมีเรื่องสิ่งที่เราทำความดีเอาไว้เหมือนกันได้รับความสะดวกสถานที่มันลำบากมากแต่บุญที่คุ้มครองรักษาเรามาอย่างที่เรามากันทุกคณะ อย่างหลวงพ่อนำมาอย่างนี้ก็เป็นบุญที่คุ้มครองหรือเป็นเมตตาที่หลวงพ่อมาในคณะให้ในเที่ยวของก่อแกโจยในหมู่คณะเที่ยวที่มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญดีมากแล้วก็ได้ทันเวลาที่ได้มาร่วมถวายมุทิตาคารวะหลวงพ่อที่นี่ด้วยโดยไม่คาดเคลื่อนโดยไม่ได้นัดหมายเหมือนกันเนี่ย บุญแต่งให้บุญกำหนดให้แต่หลวงพ่อพก็รู้ผ่าวแว่วๆอยู่ว่าจะมาเป็น,นึึกว่าคงเจอที่นี่เพราะวว่ถ้าเราไปที่อื่นคงเจอยากเพราะว่าการเที่ยวไม่ได้อยู่นานแต่ที่มานี้ก็ผ่านกันหลายคณะแล้วหลายคณะที่มาเจอที่ต่างๆนั่นแหละพูดถึงเรื่องความเป็นความดีเป็นิริมงคล แล้วก็เป็นสิ่งที่ให้เราเห็นผลของบุญสิ่งมหัศจารย์อย่างนี้มันก็เกิดนี้ให้เราเห็นอยู่อย่างมาถึงที่นี่มันแรกดูอะไรมันก็วุ่นวางวิงนทบ,บาทตอนเช้าก็ฝนตกปอ,อยแป๊บๆมาเอาวินทบ,บาทหายฝนก็หายไปพอมาไปถึงสาวาัตถีแม่งแบงกฎอุบาิกาผู้หญิงขึ้นีมบารมีมาสร้างไว้ ที่ประเทศนใหญใหญ่โตน่ะเขาก็ดีใจรู้ข่าวจะมาตอนนี้มุนไว้ทั้งแถวเมืองไทยน่นสนข่าวไปขอให้ไปโปรดเขาซึ่งเขาไม่เคยให้พระสงฆ์เข้าไปทำมุญในที่นั่นมาก่อนเขาก็เลยขอก็เลยไปโปรดเขาไปพักที่นั่นทั้งหมดคณะของหลวงพ่อมาทั้งหมดจํานวนมานับกันตอนที่รวมกันที่มาด้วยกันหกสิบรูป หกสิบเอ็ดกับเนนเนนหนึ่งองค์แล้วไปโยมอีกรู้สึกจะรวมทั้งโยมทั้งพระนะรวมแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแล้วหัวกับเจ้าหน้าที่พระธรรมวิทยากรองค์ละคันละคันเจ็ดคันรถดสองร้อยกว่าก็เขาก็นิมนต์ให้ไปพักที่นั่นหมดอะ่ะเขาจัดเต้นไม่เต็มหมดเลย ว่าเขาเตรียมไว้ต้อนรับอนาคตข้างหน้าพระก,ก็ไปพักั้งหมดแล้วเขาก็ถวายอาหารมิถาาทั้งหมดเสร็จแล้วเขาก็ให้ไปเมตตา